เราอยู่กันที่กาญจนบุรีแล้วตรงนี้นั่นก็คือสามสองสามแคมป์
ที่นี่
เมืองไทยมีซอมบี้เราก็หนีได้
เออเข้าได้เลยแล้วขับไปได้เลย
เออเห็นนะ เออ
แล้วเรา
พี่ก็เผื่อไว้แล้ว
ตุนเบียร์ตุนอาหารไปเยอะ
เออเราเน้นเบียร์อย่างเดียว
อันนี้โหดกว่าอีก้อะอันนี้คือมีอ่างจากุซซี่ให้นะครับ
ๆโอ แล้วก็อยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ
ใช่ครับ
ชิลไปเลย
พอดีเลย
นี่
นี่
ไข่
มีกอไผ่ด้วย
ปื๊ด
โอ้โห
อ่านั่นว่าไป
ก็นอนจิบไวน์โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมวันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่ครับทุกคนเรายกกองช่องใหญ่มาถ่ายกันที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วเรามาแวะทานข้าวมาแวะพักผ่อนกันพี่ชาติได้เห็นรถคันหนึ่งเว้ยก็เลยอยากจะเอามานำเสนอให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางเพื่อสำหรับใครที่มีรถเก่าแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วไม่รู้จะแบบจอดทิ้งไว้แล้วผุพังอ่ะเอามา renovate ทำเป็นรถแบบนี้ได้อ่าอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นรถอะไร
เดี๋ยวก่อนไปใครอยู่ข้างหลังน่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ยืนเก๊กท่าด้วยข้ามมานี่
โดดลงน้ำเลยดีไหมมั้ง
ยืนเก๊กท่าขนาดนี้
กำลังร้อนเลยโดดแม่งเลย
อ้าวก่อนอื่นเราอยู่กันที่กาญจนบุรีแล้วตรงนี้นั่นก็คือสามสองสามแคมป์
ที่นี่
อยู่ตรงไหนต้องถามถามเมียเมียเมียรู้
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ตัวเมืองกาญเลย
เลยสะพานสุขใจข้ามสะพานสุขใจมา
วัด วัดจีนวัดอ่าวัด
โน่นโน่น อยู่ตรงข้ามกับวัดจีน
อ่า ตรงข้ามเทพมงคลรังสีเข้ามาเลย
เหรอ
ดูแล้ว
เนี่ยพี่โบรู้เยอะ
ถ้า search อ่ะน่าจะเจอ
เจอเจอแล้ว
search น่า
แต่เดี๋ยว
ร้านนี้
จะเจอ
ไม่เจอแต่ก่อนหนาที่มาไม่เจอ
ดัง
เหรอนี่แสดงว่าเปิด
ได้
มีอะไรบ้าง
มานานแล้วใช่ไหม
สามสองสามแคมป์พี่เขามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวนี้โอ้ยก็มีแคมปิ้งเลยไป
อ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่า ไปดูดีกว่าตอนนี้ขอไปดูรถก่อน
อืม
รถที่เกริ่นไว้เมื่อกี้ว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเป็นรถอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกับพี่เจ้าของด้วยจะได้ให้เขามาอธิบายว่า
อ่ะฮะ เปิดรถเลย
ทำไมเขาถึงสร้างรถคันนี้ขึ้นมา
อืม
สร้างมาเพื่ออะไรเออไปดูกันดีกว่าครับไปครับ
นี่เหรอ รถคันนี้เหรอ
ได้ครับ
ใช่
เจอแล้ว
โอ้เท่มาก
เป็นรถ ขายกาแฟ
เดี๋ยวเราเรียกพี่กลับมาดีกว่าไหม
เออเฮ้ยแล้วกระจกหูช้างของคาริเบียนเลยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถอดหลังจากถ่ายเสร็จ
ห้าพันได้แล้วพี่
มา ยิบเรียกพี่มาหาหน่อยนี้เผื่อทุกคนอยากเห็นหน้าเห็นตา
เดินไปหาพี่เขาสิ เขาจะรู้ไหมล่ะ
<laughs> พี่อ๊อฟ
เดี๋ยวครับเชิญหน่อยครับ
เชิญเลยครับพี่
นี่เชิญเจ้าของมาเลยดีกว่า
เออ
เพื่อเพื่อความรู้ที่แน่น
ใช่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอ
และเราก็เจอกับเจ้าของสถานที่แห่งนี้
ต้อง บอกว่าขออนุญาตขออนุญาตล้วงลับรถคันนี้หน่อย
อ่า
คราวที่แล้วเรามาผมมาไม่ได้ล้วงลับคันนี้อ่า
อ่ะให้พี่บอกอีกทีดีกว่าว่าที่นี่ผมอยู่ที่ไหนครับเมื่อกี้บอกไปแล้วมันกลัวไม่ตรง
อ๋อที่นี่ก็สามสามแคมป์ครับกาญจนบุรีครับ ก
อืม็
ถ้าเอ่อมาเที่ยวก็มี แคมปิ้งกางเต็นท์
อ่า
ครับ แล้วก็มีห้องพักด้วย
อ๋อมีห้องพักด้วย
อาหงอาหารครบ
ใช่อาหารมีดนตรีสด
อ่
โอ้ยมีดนตรีสดอีก
หมูกระทะ
า
โอ้โอ้โหมี
ส้มตำ
โอ้
อาหารป่า
ครบเลย โอ้โห
ครับ
ครบเลย
ใช่ครับ ต้อง
คือ
มีน้ำ
ลองมาชิมใช่
มาที่นี่ที่เดียวคือจบเลย
ให้เล่น อืม
ใครอยากจะพักผ่อนแนวแคมป์
มี มีเจ็ตสกีให้เช่า มีท่า
อ๋อ
อืม
ลงด้วยครับ
อือหือ
มีมีมีแพยางให้เล่นด้วย
ใช่ครับ
อ่าเรือพายก็มี
หน้าลานเล่นน้ำได้
ครับ
ไป อันนี้คร่าวๆเดี๋ยวเราผมอยากจะให้พี่แนะนำรถคันนี้ให้หน่อย
ข้าว
นี่นี่
ๆได้ครับ
ว่า
รถบ้าน
คันนี้ทำมายังไงอะไร
เริ่มจาก
อ๋อ
ยังไง
อะไรยังไง
มอเตอร์โฮม
อ่าคันนี้คือ รถอะไรครับ
เป็นรถ
เอาเอาลากมันก่อนเลยคือรถอะไร
<laughs> หน้าเดิม body
ลากมันก่อนเลย
มันมันคือรถตู้นิสสัน
เดิมหมดเลย
อี ยี่สิบสาม
นิสสันอีสาม
เป็นเออร์แวนไหม
เออแวน อี
เออร์
ก่อน
สาม
แวนตระกูลเออร์แวน
สาม
อ๋อ
ใช่
ตัวเก่า
ตัวเก่าครับ
อืม
อืม
ใช่
ก็คือ body เดิมมาเลย
ตัดซะ
แล้วก็แล้วก็ตัดตัดมาแล้วก็เผื่อแต่คัสซีแล้วขึ้นตู้เลย
เอาแต่หัว
เอาแต่คัสซี
ใช่ขึ้นโครงใหม่เลย
ขึ้นโครงตู้ใหม่เลย
แล้วแล้วเราซื้อรถกระบะไม่ดีฝ่าเหรอพี่หัวยาว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่สวย
ไม่เท่
อ๋อไม่สวย
มันไม่เท่
ใช่เพราะว่าเราอยากเพราะว่าผมชอบดูเว็บตามเมืองนอก
อ
อ่าฮะ
พวกื
ม
พวกต่างประเทศอ่ะเขาจะเป็น
ครับ
อ่า
feel ต่างประเทศไงผมก็ออกแบบแล้วก็ให้ช่างที่ที่รู้จักรู้จักกันรุ่นน้อง
อ่า อ่าฮะ
เออ
ใช่แล้วก็ช่วยกันทำสองคน
โหสอง
ผมช่างก็ผมก็ผมเป็นลูกมือให้เขาผมทำเหล็กไม่เป็น
อย่าง
อ่า
คอยจับช่วย
เท่
คันนี้คือ
ใช่
เริ่มต้นที่คิดออกมาอยากทำเป็นรถอะไรพี่
เป็นรถบ้านเนี่ยนะครับ
เป็นรถบ้าน
ใช่ครับ เอาไว้อยู่ที่แคมป์จอดเท่ๆขายกาแฟอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าไม่ค่อยได้ขับไปไหน
ไม่ค่อยได้ขับไปไหนแต่คือจริงๆแล้วขับได้
ใช่
ขับได้
ขับได้ครับ
ขับได้ปกติเลยอ๋อแต่เราเอามาจอดเพื่อที่จะ
อ่า ใช่ เป็น prop ได้
ตอนนี้เป็นเป็นเป็นร้านกาแฟไปแล้ว
อี วี นะ นี่ซ่าเนี่ย
ไฟฟ้าเหรอ เสียบปลั๊กไม่ใช่ถ้าชักปุ๊บน้ำแข็งข้างในละลายตู้เย็นใช้ไม่ได้อันนี้เสียบไว้
มีแอร์บ้านพร้อม
อ๋อนี่มีแอร์บ้าน
แอร์บ้านใช่คอมแอร์ร้อน
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่ะมาดูภายนอกกันเลยอันนี้อันนี้เป็นที่เขามาเลยปะ
นี่ดูมีกระจกด้วย
ใช่อันนี้ไม่ไม่ครับ
ผ่าเหรอคะ
เป็นเดิมๆเขาเรียกว่ากระจกขาอ่อน ประตูขาอ่อน
อ๋อประตู
อ๋อ
ใช่
อ๋อโชว์
เห็น
มัน
ขา
ขาอ่อน
เป็นเป็น rare item
อ๋อเป็น
โอ้โหใช่
rare item
ไม่ไม่ได้เจาะเองใช่ไหมคะมันเป็นประตู
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ มันมีมา
กระจกขาอ่อน
โอ้
ของมันเป็นรุ่นของมัน
โอ้โห
อุ้ยเท่จัง
น่ารักอ่ะ
ก็กำลังมองอยู่ว่าเฮ้ยทำไมมันมัน
เท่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 ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีไม่ค่อย
เป็นเหรอ
ส่วนมากกระจกพวกนี้จะอยู่ในรถหกล้อหรือ
ใช่
เออ
รถสิบล้อจะมี
อ่าใช่
ทรงขาอ่อน
มัน มันเป็นรุ่นของหกล้อก็มี แต่เป็นรุ่นตู้เดิมๆมีก็มีเหมือนกัน
เออ
ใช่เป็น rare rare item นะประตูในกลุ่มเขาจะรู้กันว่าแพงมาก
เท่มาก
โอ้คือ
โอ้โห ใช่หากัน
พี่ศึกษาแล้วเล่นรถพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
รถเก่าอยู่แล้วใช่ไหมครับที่เป็นรถตู้
โฟกด้วยป่ะโฟกของพี่ด้วย
ใช่
อ๋อมีโฟ
ใช่
นะเออ
กอ๋อพี่เขามีโฟกอีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวไปดู
เป็นแนววินเทจ
ใช่
ก็อยู่ในแก๊งแก๊งเวสป้ากับเราเนี่ยแหละ
อ๋ออยู่ในอยู่ในโซนที่อ๋อเล่นเวป้ามันต้องอยู่ด้วยกัน
แก๊งวินเทจ
ใช่อยู่กับพี่ชาลี
คุยกัน หน้าหน้าตาเป็นแบบ
แล้วขัดทิ้งนะขัดทิ้งแล้วก็เคลือบแลกเกอร์เลย
ใช่ครับ ขัดทิ้งแล้วรอให้เป็นสนิมก่อน
ใช่ครับ
เหลือเป็ดลาด
แล้วถึงพ่นแลกเกอร์
ไม่ได้ลากครับ ต้องลอกถึงเหล็กแล้วก็ปล่อยให้สนิมขึ้นแล้วเคลือบแลกเกอร์
โอ้โห
โอ้โห
ปกติบางคนว่าเอาเป็ดลาดรีบรีบ
อันนี้ก็หายางอะไรมาทำเป็น
อ๋อ
ยางไว้ข้างหน้าแบบ feel เออ
ให้ดูไม่ล้น
ชิวๆเมืองนอกอะไรเงี้ยเออเมืองนอก
แล้วก็ มีเชือก
โอ้
ใช่
เอามาพันไว้หน่อยให้มีกิมมิค
เท่
อืมเท่เท่
น่ารัก
กระจกก็เป็น
กระจกคอนวอย
หูช้าง
ใช่ครับคอนวอย
พี่แต่ตอนนี้เอ้ยเออเป็นกระจกคอนวอยแต่ตอนนี้แพงมากนะ
ครับ ตอนนี้ล่าสุดผมเช็คมาห้าพันฝาเนี่ย
พี่ระวังนะ ใช่ครับ
อ่าประมาณนั้น
ตอนนี้ คาริเบียนกันต้องการมากเลยพี่
เพราะผมใส่คาริเบียนอยู่
รถเรายัง
ดูข้างในดูข้างในดูข้างใน
โอ
อ่ะไปดูข้าง้ในดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกัน
เบาะหลุย
ไม่เป็นไรพี่ เฮ้ยภายในอย่างสวย
ดูดูโคมไฟดูโคมไฟ
อ๋อ chandelier
อ๋อมี
เ
นะคะ
โคมไฟมี
ลีย
เป็นแบบ
chandelier ด้วยอันเล็ก
โอ้แสบปะล่ะ
chandelier อ่าแล้วก็มีอันนี้ด้วย
รูปรูปแบบตกแต่งอ่ะ
อ่ามีกิมมิค
เออแบบใส่ติดครับผม
จอเลนนอนจอเลน
อันนี้คือ
จอห์นเลนนอนเขาต้องแบบว่าสายสายนี้เขาต้องจอห์นเลนนอนเท่านั้น
จอห์นเลนนอน รู้จักจอห์นนอนเล่นไหมพี่
ขาย
จอห์นนอนเล่นค่ะคนนี้ค่ะ
คนเนี้ย
เราไม่เล่นธรรมดาเล่นกันเจียว
นอนเล่นอย่างเดียวเลย
นี่นี่ อ่ะให้พี่ชาติดูภายในหน่อยว่าวิเคราะห์ว่าเป็นยังไง
นี่ครับคอนโซลก็พ่นสี ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อเฮ้ยภายในโคตรไอ้นี่เลยพวงมาลัยโคตรเท่เลยเหมือนพวงมาลัยเรือ
เฮ้ย เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
แต่รถรุ่นเก่าอาจจะต้องรถแบบยุคคลาสสิกอาจจะต้องเป็นพวงมาลัยแบบนี้อ่านั้น
อ่าเป็นเป็นไม้เน้นไม้อ่ะ
แล้วดูความน่ารักมุงมิงเขามีดอกมึง
ดูเบาะดูเบาะ
อ่า
ดอกไม้ สีเหลืองตัดกับสีแดงอย่างนี้
คือรถขับ
ชิงฉาบทัวร์
รถขับได้จริงไงรถเดินทางได้จริง
ไม่เน้นซิ่งไม่เน้นเร็วอ่ะ
แล้วเบาะก็หุ้มเป็นหนังเท่เลยอ่ะอันนี้เป็นลายอะไรนะ
หลุยหลุย
หลุย
ลายหลุย
มีเครื่องบดกาแฟด้วย
เอารถขายกาแฟ
ข้างในก็คือเพิ่มความอบอุ่นเหมือนให้เหมือนเมืองนอกแบบ
อ่ามีไม้มี
อ่
เป็น
ไม้
า
ไม้บุ
มีไม้
สวยโคตรเฟี้ยวเลย
พอนั่งแล้วจะรู้สึกอบอุ่น
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลยโคตรเฟี้ยวเลย
อบอุ่นหรือว่าไม่มีแอร์พี่
ไม่มีแอร์แอร์มีไหมพี่แอร์คุณขับมีไหม
มีแอร์ไหมคะ
มีครับมี
มี
มี
เฮ้ย
เอ้ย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 
เอ้ย
ทำไมมันแอดแอดอ่ะ
อ๋อธรรมดาตามยุคตามยุค
ปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ไม่มีเสียงแต่มันไม่คลาสสิก
นี่ พี่เขาตัดนี่เลยพอถึงผนังแล้วก็ตัดเลยแล้วก็ปิดหลัง
ใช่รถตู้ ใช่ใช้แค่หัวจริงๆ
อืม ใช้แค่หัวครับ
ใช้แค่หัวเก่งจริงๆใช่
คันนี้ใช้แค่หัวกับคัสซี อ่ะทีนี้ไปต่อพี่
โครงสร้าง
อันนี้เลยเพราะว่าตัวนี้เห็นแล้วเด่นมากเลย
ของ ตู้
ห้องห้องโดยสาร
โอ้
ห้องโดยสาร
เรียกว่าห้องโดยสารหรือร้านค้าเคลื่อนที่นี่แหละ
โอ้
อ่าพี่เขาให้พี่เขาพาไปดูหน่อย
เฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก
ห้องโดยสารเนี่ยคือพี่ก็คือออกแบบสเก็ตออกมาว่าอยากจะได้โค้งอย่างนี้รับกันมุมอย่างนี้อะไร
ใช่ครับใช่เป็นแล้วก็หา
น่าจะต้องมี reference ก่อนมีไอเดียก่อน
เรา จากที่สังเกตนะพี่เขาน่าจะแบบดูของต่างประเทศแล้วก็เอามา
ใช่
พัฒนามาสเก็ตเอาว่าเราอยากได้แนวไหนแบบไหน
ใช่ครับ นี่เป็นแบบแนวอเมริกา motorhome ขับรถข้ามรัฐไปเรื่อย
อ่า
คนเร่ร่อนอ่ะ
คนเร่ร่อนอ่าอ่าอ่าง่ายง่าย
ๆคนเล่น จอห์น
อ่
ง่ายง่าย
จอห์นเลนนอน
า
ง่ายง่ายๆสไตล์คนเร่ร่อน
จอห์นเลนนอน ขายแล้ว
อ่าโอ้
นี่ดูดิ
โคตรเท่
โคมฟงโคมไฟ
นี่
มาเลยพี่มาเลย
ก็จะเป็นประมาณนี้อ่า
นี่ไล่เราต้องมีแล้ว นี
โอ่้ เป็นยังไงทุกคน
อันนี้คือเปิดแค่นี้ก็เป็นร้านกาแฟแล้ว
Black Coffee
โอ้โหแค่นี้ก็คือเท่อะ
น้ำผึ้งไหมครับ
ไม่น้ำผึ้ง
เท่ มาก
Black Coffee ไม่มีขายมีแต่อเมริกาโน่ครับ
มีห้องนอนห้องน้ำด้วยนะ
อ๋อมีห้องน้ำใน
เหรอ
ๆฮะ
ตัวพี่
ใช่
อ๋อนี่คือห้องน้ำเหรอคะ
ที่นอนก็มี
มีที่นอนด้วย
ใช่พักนอนได้
คือพอเราปิดร้านเสร็จเรานอนในรถเลยนอน
ใช่
อันนี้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 แบบยังไม่เห็นเข้าถึงได้ไหม
ในร้านเลย บ้าน เข้าดูได้ข้างในหน่อยนะพี่
ได้ไหมพี่
เหมาะไหม
อ่าพี่เขาบอกไม่ค่อยอยากให้เข้าแต่ก็ก็เราจะเข้าเราจะเข้าเข้าไปดู
ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียวนิดเดียวนิด
กูดื้อกูดื้อ
อ่าเข้าไปดูเข้าไปดูห้องน้ำเข้าไปดูแบบ
เดียวนิดเดียว เพราะว่า
มีโซนไหน
เอ้ยมันเท่ดีอ่ะ
วันนี้พี่ออฟเขาไม่ได้เปิดร้านกาแฟ
อ่า
เออ
คือคือไม่ได้เปิด
ใช่
อ่า
ร้านตรงนี้
ก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมาก
ใช่ป่ะนี่ดูอ่ะตรงนี้ก็คือเปิดเป็นโครง
อันนี้เป็นบาร์เป็น
อ่า
เป็นบาร์
บาร์
เป็นบาร์สำหรับรับของ
ก็มี
โคตร
นั่ง
โซ่
เฟี้ยวพอเสิร์ฟเสร็จก็ตรงนี้เลย
อ่ะถ้าสมมุติเราไม่ขายกาแฟเราก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวได้
เท่มากเลย
ได้หมดอ่ะ
ได้อะไร
อันนี้
จะขายอะไรก็ได้ใช่
ขายอะไรก็ได้อะ แล้วมันเคลื่อนที่ไปได้
เออย้ายไปได้เรื่อยอ่ะ
ตัว
หรือสมมุติว่าคุณอยากจะ ไม่ได้เป็นร้านกาแฟเป็นร้านข้าวคุณอยากทำเป็นรถนอนสำหรับเดินทางไปเที่ยวในครอบครัวก็ได้เหมือนกัน
ปิกนิก
อืม
ได้
ก็เขามีจ้ำต่อน้ำเข้าต่อ
อ่าไฟไฟ
อยาก
มี
ไฟเข้าทั้งหมด
รู้จังว่าราคาเนี้ยราคาเท่าไหร่
ระบบไฟ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในแล้วเดี๋ยวไปถามพี่กันดีกว่า
เออ
แบบเรียบๆไปเลยพอถึงเวลาก็เปิดแล้วบานใหญ่เท่าประตูบ้านเลยนะ
เปิดประตู
ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมพี่หนังซอมบี้
เรื่องเปิดมาแล้วซอมบี้ออกมา
ทำไมอ่ะ
Walking Dead อะไรเงี้ยที่ต้องขับหนีคืออยู่ไม่ได้แล้ว
อ่า อ๋อ
ต้องเดินทางไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหนีซอมบี้
เออ
อ่า
หนีเขตติดเชื้อ
อ่า
เขตที่ปลอดเชื้อ
ก็ต้องขึ้นรถคันนี้ไปเพื่อที่จะเดินทางไป
ใช่ใช่ใช่
เนี้ยดีวันหนึ่งถ้า
เย็นไหม
เมืองไทยมีซอมบี้เราก็หนีได้
เอ
เออก็ได้เลย
อเห็นไหม
ก็ขับไปได้เลยครับ
เออ
แล้วเรา
พี่เขาเผื่อไว้แล้ว
ตุนเบียร์ตุนอาหารไปเยอะๆเออ
เออเราเน้นเบียร์อย่างเดียว
อ่างล้างจาน
มีซิงค์ล้างจานด้วยนี่
อ่า
ทำจากถัง
ถังสองร้อยลิตร
อ่า ขึ้นไปดูขึ้นไปดูไหมตากล้อง
ตู้เย็นมี
แล้วเราเรา
อ่ะเริ่มเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ประตูเลยแล้วกันพี่อ่ะ
เปิด อ่ะ
เออ
ไป
ประตูก็ย้ำด้วยไม้
ยังไง
M D
นี่
H H
โครงเหล็กแล้วก็เป็นไม้
ไม้อะไรนะเขาชื่อไม้อะไรนะ
อัดผสานอ่า
ชานอ้อยอัดอ่ะ
อ่าแล้วอุ้ยแต่แผ่นมิเนียมหนามากกว่ายิ้ม
อืม composite ไง
อันนี้หนาอืม
เป็นมิเนียม composite พี่
อ่าเมา
มันจะเป็น composite
โอเค
อ่าโอเคแล้วก็
ไปครับพี่เขาเก็บแล้วพี่เขาบอกเดือดร้อนต้องเก็บเต็นท์เก็บอะไรเลยเก็บที่นอน
อืมนี่เป็นเตียงด้วย
คือปกติ
ห้องน้ำด้วย
ตรงนี้เนี่ยพี่เขาก็ทำ
ปก ปกตินอนได้
พี่เขาทำทรงเอ่อทรงตรงพื้นนะให้มันแบบเตี้ยๆให้มันเตี้ยๆให้มันแบบ
ขึ้นง่าย
อ่า
เท่ๆถ้ามันสูงๆมันก็ดูแบบ ขอบอะเหมือนต้องอ่า
โล้นไงดูโล้นไง
อ่ามันมันก็จะดูสูงไป
โล้นมันดูโล้นไป ก็เลยต้องขึ้นเป็นอีก step หนึ่ง
มีแอร์นี่แอร์บ้านเลยนะครับน้อง
อ่ะพาเข้าไปดูข้าง
แอร์บ้าน
ๆแอร์
ในหน่อย
เก้าพันบี
บ้านเลย
ที ยู ไหมพี่
ใช่เก้าพัน
เก้าพัน
อ่าเป็นแอร์เก้า
แล้วมีแบตลิเธียม
มีลิเธียมมีโซลาร์เซลล์
ไว้ใช่ มีใช่
อ่ะตัวตัวเดี๋ยวเข้าไป
นี่
โซลาร์เซลล์ได้
ถ่ายพี่นะจะได้ขึ้น
ดู
สำหรับใช้สำรอง
ดูดิ
เท่อะมี
มีอันนี้
มีตู้เย็น
อันนี้ไม่ใช่ตู้เย็นอันนี้ตู้ freeze เลย
<laughs> ตู้ฟรีซตู้น้ำแข็ง
เออ ดูดิ
แล้วก็เป็นแอร์บ้านมีลำโพงไว้
มี เป็นโซลาร์เซลล์เลย
ไว้ให้เสียงเวลา
โอ้
เปิดผ่อนคลาย
อืม
นะครับแล้วก็มีตู้
แต่นี่
ไหน
control ไฟ
เตาดูดอากาศ
อ่าหูดหูด
อ่านี่มีเป็น hood ใช่ไหมพี่
แน่นอน
ใช่ครับ
เวลาเราสมมุติถ้าเราทำกับข้าวก็ได้
ใช่
ได้แล้วนี่น้ำนี่เรามีถังในรถหรือว่าเรามีมี
มีครับมีปั๊มน้ำ
มีปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ
มี
มีถัง
ด้วย
มีถังมีถังอยู่ท้ายรถเอ่อร้อยลิตร
พักในรถ กี่ลิตรพี่ โห
โอ้ยร้อยลิตรนี่ใช้อาบน้ำได้เลยนะ
สุดยอด ได้เลยวันเติมครั้งเดียวพอ
ใช่แต่คือคันนี้พี่เขาทำมาเป็นร้านกาแฟก็เลยจะแบบ
อันนี้ อันนี้ก็เป็นที่นอน
นี่ก็เป็นที่นอน
เราก็มา ดี ไอ วาย ได้อันนี้เปิดเก็บของ
เก็บอ๋อเก็บของได้ตรงซุ้มล้อ
โอ้เอาไว้ขออนุญาตขึ้นมาชมสักหน่อย
เก็บของ ใช่อันนี้เวลาอันนี้เวลาจะนอนเราก็พับมาถ้าเกิดถ้าเกิดเดี๋ยวเปิดร้านกาแฟเราก็
อ่า
แน่
อ๋อจัดไปอ๋อให้เดินได้
อ่าเป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ยเป็น
โอ้
เป็นที่นั่ง
โซฟา
เป็นเป็นที่นั่งได้
เป็น
ใช่
เฮ้ยแจ๋วว่ะอันนี้
โอ้โหคิดไว้หมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
นั่งรอลูกค้า นั่งดูดกัญชา
เออ
ลูกค้ารับอะไรดีครับ
<laughs>
แน่นอน
โอ้โห
เฮ้ยพี่พี่อ๋อผมคิดมาแบบคือใช้สอยได้ทุกที่อ่ะ
คือใช้ได้ทุกอย่าง จากเตียงพอพับปุ๊บเป็นเก้าอี้โซฟา
เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะ
อ่ารถรถบ้านรถ
ใช่ใช่ใช่
เขาเขาคนหนึ่งนะ
นอน
มันดูสนุกมันดูสนุกเพี้ยนอีกแล้วเพี้ยนอีกแล้วเพี้ยนอีกแล้ว
ขอขอขอคันหนึ่งได้ไหม
อันนี้อันนี้เป็น
ห้องน้ำแต่
ห้องน้ำอ่ะอ่ะ
ห้องน้ำ
ว่าไว้เก็บของ
อ่ะอ่ะ
เก็บของเก็บของตอนนี้เก็บของ
เข้าไปดูเข้าไปดู
โอ
พี่
้
เก็บของเขาเก็บของอยู่เพราะว่า
ชาติเข้าไปดู เออ
เขาไม่ได้ใช้ไง
ไม่ได้ใช้มี
ฝักบัวฝักบัว
อืม
ฝักบัว
พร้อม
อาบได้เพราะว่าตอนนี้พี่เขาไม่ได้เดินทางเขาก็เลยอ่ะเก็บของไปก่อน
อ่า จอดนอนแล้วก็มีที่ชงที่ชาร์จใช่ไหมพี่อันนี้
เฮ้ยแต่เฟี้ยว ครบเลยอ่ะ
แล้วถ้าเข้าห้องน้ำอ่ะพวกสิ่งปฏิกูลมันไปตรงไหนอะคะ
สองโวลต์
ของของผมเป็นแบบเหมือนชักโครกที่ว่าเหมือนคนป่วยที่มันเอา
พี่
อ๋อ
ถอดถอดไปทิ้ง
ได
เจอเ
อ๋อ
้
ปิดปั๊มแล้วก็ไปทิ้งไง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่ามาเสียบง่ายๆครับ
อืม
ซื้อมาสามพันกว่าบาท
อืม
เป็น
เวลา
อย่างนี้ง่ายกว่า
เวลาจำเป็นเวลาฉุกเฉิน
ใช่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 
เวลาเราถ่ายแล้วก็
ใช่
เวลาเจอปั๊มแล้วก็เอาไปเททิ้งแล้วก็กลับมาใส่
เที่ยวขายตามโฮมโปรป่ะ
อ่า
ใช่ป่ะสีฟ้าสีเทาเทา
อ่ามีครับ อ่าสีเทาสองชั้นถอดได้ครับส่วนมากรถแคมป์ก็ที่เขาเที่ยวกันก็จะใช้อย่างนี้เยอะ
อ่า เป็นแนวแคมปิ้งอ่าใช่ใช่ใช่
นี่มีครบทุกอย่างนะครับตู้พยาบาลก็มี
อนามัยพยาบาล
คือแบบครบเวลาเดินทางไปเที่ยวได้เลยอ่ะ
ใช่ อ่า
อันนี้คือความฝันแบบใครอยากขายกาแฟด้วยแล้วเดินทางเที่ยวด้วยก็ได้
ใช่จริงๆมันก็
ใช่ครับ
มืดไหนก็นอนนั่น
ใช่ขายไปเรื่อยอ่ะ
อ่าเช้ามาก็ซื้อแวะซื้อน้ำแข็งก็ไปขายได้ต่อเอออารมณ์แบบเดินทางไกลแต่คือ
<laughs> ขายด้วยเที่ยวด้วย โอ้
ตอนนี้พี่ออฟเขามีลานแคมปิ้งไงเขาไม่ได้ไปไหนเขาก็จะอยู่ที่ลานแคมปิ้ง
ชีวิต เออใช่ อันนี้ก็เปิดกระจก
อันนี้คือ
ปั๊บ
ถังดับเพลิงพร้อม
เปิดนอนได้ รับลม
อืม
เออ
ดับเพลิงพร้อม
ใช่
อ่ามีถังดับเพลิงอุ้ยครบอ่ะ
โอ้โห ครบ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 
ครบเลยอ่ะคิดไว้พร้อม
นี่ร้านกาแฟ
นี่ถ้าพี่เจี๊ยบมาเห็นนี่ความฝันพี่เจี๊ยบอีกนะ
เอาอีกแล้ว
โอ้
รถเป็นร้านกาแฟ
เอาอีกแล้ว
ใช่
นี่ก็คือภายในครับ
อยากรู้ว่าคันนี้งบเท่าไหร่
อ่า
เออ
ก็ถ้า
ทำเอง
ใช่ทำเองครับตอนนั้น ตอนนั้นเหล็กยังไม่แพงเท่าทุกวันนี้นะ
อ่าฮะ
อ่า
ถ้าเกิดโครง
กี่ปีแล้วครับ
สร้างมากี่ปี
สามปีได้
สามปี
สามปีอืม
เกือบสาม
แยกเป็นข้อๆไปแล้วพี่ โครงสร้างรถ
<laughs>
ก็ตอนนั้นซื้อรถมาหกหมื่นกว่าบาท
อะไรเท่าไหร่
อ่
อ่า
ซื้อรถตู้มาเปล่า
า รถตู้
แล้วก็มาผ่า
อ่าฮะ
ผ่าซะ
แล้วก็ค่าแรงก็ค่าแรงค่าเหล็กค่าอะไรประมาณสองแสน
อ่า
ใช่แต่ไม่รวมของตกแต่งนะ
อ๋อไม่รวม
อืม
ใช่
เฉพาะให้ขึ้นมาเป็นโครงแบบเนี้ย
ใช่ครับประมาณ
กับตัวรถอะประมาณสองแสนโดยรวม
อื
แล้วตกแต่งอ
ม
c เซสซอรี่อย่างอื่นก็ว่ากันไป
ก็ ก็ว่าไปแล้วแต่ว่าใครชอบแล้วก็ซื้อใส่
ตาม option
ใช่ประมาณนี้
สามปีที่แล้วสามปีที่แล้วคำนวณเอา
บางบางคนอยากได้ของที่มันแบบดีบางคนแบบของปานกลางมันก็จะขึ้น
อ่าอ่าแต่
อืม
อยู่กับราคาตรงนั้นอีก
ใช
แล้วแต่ความชอบ
ส่วนต่างแต่ยังไงรถบ้านจบมาก็มีไม่ต่ำกว่าสามสี่แสนอยู่แล้ว
่
ใช่ครับ
โดยประมาณแต่ถ้าสำเร็จสูตรสำเร็จก็ล้านนะครับล้านนะครับ
ล้าน แล้วไม่ได้อย่างที่เราต้องการด้วยบางที
อืมมันก็เป็น
อันนี้
แต่อย่างเงี้ยมันมันมันเป็นของเราเป็นงานมันมันเราชอบที่ว่ามันสนุก
สูตรสำเร็จของเขาอ่ะ อ่า
อ่า
เราได้คิดอยาก
ได้ทำ
ทำได้สร้าง
ทำเลยทำเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าเรามีตังค์ไปโยนให้ร้านอ้าวรถมีร้านร้านห้าอยากได้รถบ้านเขาก็มี
อ่าฮะ
อ่า
รูปแบบเขามาเลย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเราเราก็จะหาอะไรหาล้อสั่งสั่งในจากจีนใน
อ่า
อืม
Shopee ในอะไรมาเหมือนสนุกอ่ะ
ใช
แล้วอันนี้จะเอามาใส่แล้วมันจะเข้ากันไหมอันนี้มัน
่
อ่าครับเนี่ยมันเสน่ห์เสน่ห์อยู่ตรงนี้
จะ รูปร่างมันจะสวยมันจะเข้า
ไอมีตังเลยก็เป็น pattern นะพี่นะเหมือนกัน
ใช่ครับ
เหมือนกันหมด
หมดเลยจอดเรียงกัน
เหมือนกันหมด
อืมขึ้นรถแม่งขึ้นผิดคันเลย <laughs> อืม
ก็ก็ดูดูดูสไตล์การทำแบบจะแบบไม่เหมือน
อ่าฮะ
อ่าอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองออกไปไงให้เป็นตัวตนของตัวเองออกไปในรถคันนี้
ใคร
แล้วมันก็จะ
นี่
อืม
อันนี้
ภูมิใจด้วย
เวียว
มีระบบฟงระบบไฟนะครับกลางคืนก็เปิดได้
อืม เน่
อ่าเปิดได้
อ๋อนี่ไง
ขายของ
หมด
อ่า
นี่เห็นไหม
กาแฟก็จะเป็น moka pot อ่า
เฟี้ยว อ่าเป็นมอคค่ามอคค่า
เป็น moka pot เป็นเป็น
เฟี้ย ว
หม้อชงก็มีแล้วแต่ตอนนี้เราใช้พัดลมอยู่นะครับ
อืม
อ่า โอ้แน่นอน
ถ้านอนถึงจะเปิดแอร์
ถือว่า คือถ้านอนได้ก็เปิด
แล้ว
แต่มีโซลาร์เซลล์
เท่าเท่าที่แบบว่าพี่ออฟใช้
นี
อ่ะเดี๋ยว่เปิดแอร์โชว์เลย
นี่เปิดได้เลยอ่ะ
นะครับแล้ว
อืม
สมมุติถ้าเราไปไปพักตามที่มีแบบให้เขาให้เสียบปลั๊กไฟแล้วก็เอามาเสียบเสียบได้เลย
ก็เสียบได้เลยครับ ใช่
ก็เอา
อืม
หรือ
มาต่อ
เป็น power plug
ว่า ไม่มีไฟเราไปจอดที่ไหนก็ได้เพราะว่าใช้แบตโซลาร์เซลล์ได้
เรามีโซลาร์เซลล์
อ๋อข้างบนมีโซลาร์เซลล์
ใช่เพราะมีแบตลิเธียมอยู่
เรามีลิเธียม อืม
อืม
ใช่
ลิเธียมเราใช้กี
สี่ร้อยแอ่มป์
สี่ร้อยแอมป์
สี่ร้อยแอมป์ตรงนี้ได้สี่
ใช่ครับ
อยู่ได้บานเลย
ร้อยแอมป์
ใช่
ก็ใช้แอร์ได้หนึ่งตัว
ใช่สบาย
อืม
สบายสบาย
สุดยอดสุดยอด
หรือใครอยากจะเอามาติดไมโครเวฟหรือติดอะไรเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบ
เนี่ยเปิดแอร์ ได้เลยแหละ
แล้วแล้วเท่าที่พี่ออฟใช้งานมาเนี่ยพี่ออฟเจอปัญหาอุปสรรคที่ต้องแก้ไขอะไรตรงไหน
ได้เลยแหละ
อ่า
บ้างคะ
มีปัญหาไหมพี่
ก็ปัญหาอาจจะเป็น ความใหญ่เนาะ
อ่า
เวลาขับเคยก็เคยขับออกไปก่อนจะมาอยู่แคมป์อ่ะ
ใหญ่
อ่าฮะ
เรื่องความขับได้ประมาณเจ็ดสิบก็เร็วแล้ว
อ่า
อ๋อ
ใช่บางคนก็บางการถอยกันอะไรจะยากหน่อย
อ่า
อืมอืมอืม
ต้องใส่ความความชำนาญเคยชินหน่อย
อ่า
ใช่มองไม่เห็นหลัง
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าความความ
อ่า
มีกล้องหน่อยอ่ะ
กว้างของของตัวรถเพิ่ม
มีกล้องหลังกล้องหลังมีแต่ว่ามันก็ต้องดู
อืม ใช่
รอบทิศอ่ะ
อ่า
อ่า
ใหญ่
<laughs> ใช่มันใหญ่มันใหญ่เหมือนขับ
คือต้องเอ่อต้อง
ขับสิบล้อ
หกล้ออ่ะเออ
อ่าอ่าอ่าเขาเรียกว่า
หกล้อ
เออ
ต้องอะไรอะต้องไหวพริบมันต้องเร็วกว่าขับรถปกติเล็กๆทั่วไป
ใช่ ค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยไม่
ต้องระวังมอไซค์ด้วยอะไรด้วยเพราะว่ารถคันใหญ่
เออเฮ้ยแต่
ไม่ใจร้อน
มาแน่นอน
ถ้าอยู่ในถนนนี่อย่างโก้เลยนะจริงแบบเฮ้ยพี่มาจากไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ย
เท่มาก ใครๆก็หลบขับไปอ่ะ
เออ แบบนี่ขับสามารถขับขับขับเที่ยวทั่วโลกได้เลย
แล้ว แล้วหน้าฝนมีอุปสรรคไหมคะพี่
ไม่มีครับ
ไม่รั่วไม่ซึม
ไม่มีรั่วไม่อะไรเลย
ไม่รั่วไม่รั่วครับ
แน่นอนแน่นอน
เห็นใส่ตรงนี้ก็น่าจะป้องกันได้
นี่ไง กัน
กันสาด
กันศาสตร์ไอ้นี่มันไอ้นี่มันยางห้องเย็นเลยนะเฮ้ย
อ่ากันแอร์
นี่มันยางห้องเย็นเลยนะครับ
แล้วก็ตัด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 เข้ารู
<laughs> เออนี่ยางห้องเย็นเลยนะ
คือกันแอร์ออกด้วย
เนี่ย สุดยอดอ่ะตอนเนี้ยอ่าละด้านบนก็
โอเคครับ
สำเร็จลุล่วง
เฮ้ยแต่ไม่อึดอัดนะอยู่ข้างบนไม่อึดอัด
นี่เราก็มีเซิร์ฟ
พี่พี่พี่ออฟเขาทำแบบทรงแบบโป่งอ่ะมันสูงมัน
อืม
อ่า
ไม่ไม่แคบ
ใช่แต่เวลาวิ่งก็อาจจะต้านลมหน่อยอ่ะปีนไปดูข้างบนดิ
อ๋อ อันนี้เป็นบันไดโซลาร์เซลล์
ปีนไปดูข้างบนนี่เร็ว
อ่ะโทรศัพท์มา
<laughs>
มา
เดี๋ยวดูข้างบนสิ
อ๋อ
แผงไม่แผง
แผงเดียว
สี่ร้อยห้าสิบวัตต์
อ่าข้างบนมีแผงหนึ่งแล้วก็ มีตะแกรงเหล็กมีตะแกรงเหล็กสำหรับขนสัมภาระได้อีกอ่าขึ้นมานั่งเล่นได้ นี่เห็นไหม
คันที่เที่ยวเยอะ
ยิ้มเหมือนที่เราไปเลยอ่ะ
อืม
เอาประตูรั้วไม้ไผ่เข้าไปก่อน
อ่า
อ่า
เฮ้ยสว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 ยเข้าไปเข้าไป
จะเข้าไปข้าง
นี่ไง
อ๋
ในนะคะ
อ
กระโจมกระโจม
ก็จะส่วนตัวเลย
เป็นกระโจมเต็นท์
อ่า ชิวชิว นี่ก็คืออันนี้ก็คือเป็น area ส่วนตัว
โอ้ยห้องน้ำระบบเปิด
เป็นไง outdoor
นี่นี่นี่
อ่
ห้องน้ำ
คลาส
า
ระบบเปิด
สิกสุดๆเท่อะ
ก็แบบว่าธรรมชาติ
สุดยอดนะครับ
โคตรเท่อะแนวแบบวินเทจอะ
แต่มาที่นี่ขออย่างเดียวครับห้ามสูบบุหรี่
สไตล์แบบธรรมชาติ
อย่าจุดไฟเล่นไอ้บ้า
มีเครื่องปรับน้ำอุ่นนะทำเป็นเล่นไปนะ
อืม อืม
มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
อ่า มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะสองพัน
เท่ดีว่ะ
อืม
สอง
อาบน้ำดูดาว
แล้วอะไรวะ คุณอยากอาบน้ำแบบ
เฮ้ยตัว
ระบบก๊อก
ห้องน้ำไอ้ก๊อกโคตรเท่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อ่ะล้างหน้าหน่อยล้างหน้าหน่อย
โอ้ย
แรงเกินไป
เฮ้ยเท่ เท่
อันนี้เท่ อันนี้สำหรับคนที่พี่
พี่ออฟไอเดียดีมากเลยเนาะ
อันนี้อันนี้คือสำหรับคนที่แบบอยากอาบน้ำธรรมชาติใช่ไหมพี่
ใช่
ไอเดียอย่างเฟี้ยวเลย
ออกแนวเหมือนไม้ไผ่
ถ่ายรูป
เอาดอ
เอาดอ ฮัลโหลเครื่องบินบินผ่าน
อ่า
อ่า
บ๊ายบาย
เฮ้ยเปิดตูดให้เครื่องบิน
เออ
ไปเราไปดูข้างใน
ไม่ที่มาอย่างยาว
ไปดูห้อง
กันดีกว่า
อ่ะไปดูห้องพักเฮ้ยล็อกได้ล็อกได้
พักกัน
อืม
มีระบบ
ไม่มีใครเข้ามายุ่งอยู่นะเพราะว่า
เดี๋ยว อันนี้โหดกว่าอีก้อะ
โอ
อันนี้คือมีอ่างจากุซซี่ให้นะครับ
แล้วก็อยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ
ใช่ครับ
ชิลไปเลย
แบบนี้เลย
นี
น่ี่
ไผ่
มีก๊อกไผ่ด้วย
ปื๊ด
โอ้โห
อ่านั่นว่าไป
แล้วก็นอนจิบไวน์
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย แล้วเป็นส่วนตัวครับเพราะว่าข้างหลังนี่มันจะกั้นไปเลยลงไปในน้ำเลย
เอาเรื่อง เอารีวิวแม่น้ำ
อ่า
ชายใหญ่
เราเล่นน้ำไปก็รวม
ติดวิวแม่น้ำ
ตกปลาได้ไหมพี่ตกปลาได้ไหมได้
ติดวิวแม่น้ำแบบนี้
ตัวระวังตกน้ำ
อ่านี่
ระวังหล่นน้ำ
ก็ เป็นมุมนี้จะถ่ายรูป
เรามีเอ่อบาสบอลตีฟองให้ด้วย
มีตีฟองให้ด้วยใช่
มีตีฟองให้ด้วยค่ะ อ่า วิวแบบประมาณนี้เลย โอ้โห ส่วนตัวมากเลยอะหน้ามาแบบ
อันนี้ สามารถกินหมูกระทะได้
คู่รักอะไรอย่างงี้เนาะมา
อ่าเหมาะมาก
อันนี้รับได้กี่คนสองคน
สองคนเป็นห้อง
อ๋อเป็นเป็นห้องสองคน
สองคนค่ะ ก็จะประมาณนี้
อันนี้ก็คือเย็นๆแล้วก็นั่งชิล
มีกระติกน้ำให้
มีกระติกให้
มีถังน้ำมีน้ำให้มาดูข้างบนกัน
มีเก้าอี้ให้
อ่ะตัว
เป็นเต็นท์เป็นเต็นท์
ปึ๊บนี่ข้างในนี่เป็นแอร์แบบนี้
ไปไป อ๋อเป็นแอร์แบบที่เราไปที่นู่นไง
นี่แอร์มุ้งชึบ
อ่า
ฮึบนี่ครับ ฮึบ นี่แอบรีวิวหน่อยอ่า
ขอดูขอดูหน่อยมีพัดลมให้ก็มี
เป็นไง อ่าพัดลมบวกแอร์
อ่าแล้วก็เป็นแอร์ระบบตั้งแอร์เต็นท์
หมื่นสองเย็นแน่ๆเย็นแน่ๆ
แอร์ เย็นหนาว
นี่ครับอ่าใครสนใจมาได้เลยมีมีผ้าให้มี shower ให้
มีที่ถูตัว
มี soft ให้
สบู่บอลบอลบอล
อ่ามีตีฟองบอลให้อีกโอ้โห
คือใครคุณอยากนอนเต็นท์แบบสบายๆเรามีให้
มาได้เลย
เพราะบางคนบอกว่านอนเต็นท์ร้อนไม่อยากนอนนู่นนี่นั่น
เต็นท์ อืม นี่แหละ
มาครับ
แล้วข้างบนที่ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีมอดเมิดอะไร
ไม่มีไม่มี
มีแรมมีผ้าใบกัน
มีแดบเรียบร้อย
เผื่อฝนลงก็ลงไม่ถึง
นี่ ไม่ถึงแน่นอนสบาย
อืม อุ้ยหน้าหนาวนี่ถ้านอนหน้าไอ้ถ้านอนหน้าฝนนี่จะให้บรรยากาศมากเลยนะเสียงฝนหยด
อื้อหือ
นะ
เสียงคนเยอะ
สำหรับคู่รักอ่ะ
ที่เรามีหมูกระทะสั่งที่ร้านได้
อ่าสั่งได้ทุกอย่าง เออ
แล้วน้ำใสนะหรือใครไม่อยากเล่นน้ำในอ่างก็โดดลงไปได้
ขี่เจ็ตสกีมาจอดแล้วก็พักได้เลย
ใช่
อ๋อสำหรับคนที่เป็น
<laughs> สำหรับคนมีเรือ
สำหรับคนที่เป็นคนสายขี่เจ็ตสกีก็ขี่มาจอดแล้วขอเข้าพักได้
ใช่ใช่
รถก็จอดตรงนี้
รถจอดตรงไหนจอดข้างนอกจากด้านนอกแล้วเดินเข้ามา
รถปกติเข้าไป กว้างขวาง
ก็มีทั้งหมดสามห้อง
มี
ตอน
ใช่ไหมคะ
สามห้อง
นี้สามห้องแล้วก็
แล้วก็สองเต็นท์
ตอนนี้ถ้าคนสนใจนี้สามารถทักเข้าไปที่ไหนคะ
อ่ะเดี๋ยวลืม
ในเพจสามสองสามแคมป์ครับ
สามสองสามแคมป์
อ๋อมีเพจเพจสามสองสามแคมป์ครับใส่ไว้เลยนี่ข้างใต้เลย
search ไปได้เลย
เข้ม
อ่ะโอเคครับเป็นไงได้เห็นรถบ้านได้เห็นบรรยากาศสถานที่ของที่นี่ไปแล้ว
ครบเลย
เป็นไงชอบเลยอ่ะนะคือแบบสวยอ่ะใครอยากจะมาพักก็
ใช่ เป็นแคมปิ้ง
ติดต่อมาหาพี่ออฟได้หรือว่า
ตามตัวได้
ใครมีรถแล้วอยากจะทำรถแบบพี่ออฟก็ลองไปคิดแนวทาง
อ่า
ลองไป
อันนี้ก็เป็นมีแนวทางให้แล้วไง
อ่าลองไปสเก็ตเอาว่าเราอยากได้แบบไหนก็ลองทำกันดู
ใช่
หรือว่ายังไงก็ลองติดต่อกันดูนะครับ
เป็นแนวรถ ดี ไอ วาย
ถูกต้องถูกต้องไม่ต้องหรูไม่จำเป็นต้องหรูแต่
ไม่ต้องหรู ไปได้เหมือนกัน
แต่ราคา
ก็สามแสน
ก็ ก็
ประมาณ
ก็ประมาณนี้แหละนะ
ไม่เสร็จ
เออ
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าไปซื้อเขาก็ล้านแล้วอ่ะ
ล้านกว่าล้านกว่าตอนนี้อยู่ประมาณล้านสองล้านสาม
อืม
ใช่
นะ
ถูกกว่าเยอะนะ
อ่ะ
พูดถึง
ไป
ใช่ถูกกว่าเยอะ
ไปครับวันนี้เราก็พามาชมสถานที่นอกสถานที่พอสมควรและฝากเขาด้วยครับสำหรับสามสองสามแคมป์ใครอยากมาพักก็ทักติดต่อปรึกษาพี่ออฟได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไป
subscribe ให้ Chuchat Crazy Car นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูว่า
อ่า
อี พี หน้าเราจะไปรีวิวรถนอกสถานที่แล้วก็สถานที่สวยๆอีกที่ไหนบ้างนะครับ อี พี นี้คงต้องลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วเดินทางกลับบ้านแล้วไปครับ
ไป ครับ
อี พี นี้ว่าไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ค่ะ
อันนี้ขนาดเขาเบานะ
ได้